ด่วนศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องพิธาถือครองหุ้นสื่อสิ้นสภาพสสหรือไม่ไว้พิจารณาแล้วสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากกรณีที่วันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่จากปมถือหุ้นบมจ.ไอทีวีหากศาลมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้วก็จะพิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริงตามคำร้องและหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องจริงก็จะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องยุติปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วันรวมทั้งอาจสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดส่งเอกสารเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาวินิจฉัยด้วยในขณะเดียวกันสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้มีการเตรียมกำลังตำรวจนครบาลนับร้อยนายตรึงเข้มรับมือการพิจารณาสถานะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นสื่อ ไอทีวีพร้อมออกประกาศควบคุมพื้นที่แนวเขตอำนาจศาลโดยเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีศาลประชุมร่วมกันและจะออกเอกสารข่าวในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งหากรับพิจารณาจะมีคำสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่สสล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่จากเหตุที่มีชื่อในการถือครองหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นโดยเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรค สี่ ประกอบวรรค หนึ่ง และพรบว่าโดยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบห้า โดยให้นายพิธาผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพรบว่าโดยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ สำหรับคำขอของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตามรัฐธรรมนูญมาตรา แแปดสิบสอง วรรคสอง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง เห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ถูกร้องประกอบกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายพิธาอาจก่อให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายและการคัดค้านโต้แย้งเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานสำคัญของที่ประชุมรัฐสภาและที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจึงได้มีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยทั้งนี้กรณีดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ประชุมกกต.มีมติด้วยคะแนนเสียง สี่ต่อหนึ่ง เห็นว่ากรณีมีหลักฐานปรากฏว่านายพิธาเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดในวันสมัครรับเลือกตั้งอันเป็นลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเป็นสสและเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดลงจึงทำการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยและได้มีการยื่นคำร้องในบ่ายวันเดียวกัน